จักเลยเปน,นอะไรน,นจักเลยพักพักบบแบอันซอยไม่เห็นซอยคือกันเชบ่อเปลช่เลยเื่อเเือฟับเลยมีอย่างเื่เอก็คือโทรศัพท์ก็คือยังแต่คนนะคนนี่คือหลายยะแดเลยซิมีข้าวดีฮ ี่เ,เราซุกอยู่บ้านนาดพาานานนีพี่น้องเมืองแหาไทรแขวงข้ม้วนตอนนี้เราซุบอยู่เฮือนน้องพลอยพี่น้องน้องพลอาสวยะไปเบิ่งกับเบอน์เทนยังกินเบอร์เทนยังกินมันกำลังน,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 นึ่งข้าวเนี่ยเป็น้องเบอร์กำลังนึ่งข้าวนั่นเองอยู่บ้านนี่แลนะหละเนาะไอสุบเห็นคลิปตัวที่ตลอดต่ำเจ้าเฮ็ดอย่างนึ่นนงข้าวเผาไฟ <c oughs> นะขอขึ้นนั่นไพี่น้องขอขึ้นมงเงืนหนังอีกเนี่ยโอ้ยอืมเอ๊ะกำลังนึ่งข้าวแต่มันนืดมือมเห็น,น,หนกำลัง่ว่าขึ้นอ,อายนะ่ะเดี๋ยวจะน่าจงคั่วก็ได้หน่นอยข้าสุกอ่้เสียนย่างกินข้าวแรงเฮ้ยแข่งเฮ็ดเน,นาะสาสวยนุนงน แปนไดยซิมีข้าดีฮะ <c oughs> ย,ยังบนยังโดนบดโดนตองนับถือพูดือใจนี่หมลุกปั๊บเลยคือไอ้คืออซุกยังบวช่านะนคือไอ้ซุกเยังบวชอ่านเนาะเอายอ่อเอ่อคนตลอดอันมาซุกอย่างหัวเ,เราเวลาเรา,ายออเราคือเราอันคืออต่นีคอยเนาะเราแพงเราเนนะเาะเราเลยเซุกเลยเอามากวายเรา โ okay, อเคคือน้องกเลายอกให้เราตลอดนี่ให้เราเขืนนะนะเดี๋วนี้เราบรเราบริยาขืนลยเดี๋ยวนี้เราอันนั่นแล้วเดี๋ยวนี้นะเออเกำลังมีความฮักไหลยอก <laughs> สาวเราไอ่วยอกตลอดเนี่ยพูว่าหลาแนน,นนีนะแ <laughs> ม่ดเ้ ตอนนี้น้องคอยก็ขายขายเครื่องนะ้องคอยแล้วขายเคลือบข,ขายเฮดแล้วขายเฮดขายนอที่ว่าแม่ไปหามาแล้วกอยุ่พื่นอ,อนไนอม่ออได้ไปทางใดเนาะแม่บอกอนุญาตให้ไปทางใดเนาะไป่ได้ไปทางใดเลยอย่าห่วงแหง้งลูกสาวลานั่นเองแต่แม่น้องคอยกระเทียมปาซุปก็น่าได้ปลาซุปเลยมาทำคะแนนตลอดเริ่มแล้วเริ่มแล้ว รายยาวเพิ่มเนี่ยรายยาวโทรศัพท์ก็คือกันเลยนี่คือบอลหนึ่งหอยหอคือทุกอย่างหมดปะ่ะเลี่ยนกันไซต์ไปพอดีเลยเนาะรายยาวเพนนิ่มเลยน่มันจะบอลล้างถ้วย,ยเองเบิร์เด็กเออเมื่อท่นเห็นไนมเห็นตาทราบดีแล้วโอ้โหน้องถอยนี่มาอยู่ทางนี้จังเห็นไนมเห็นตา นี่คืกปากงามๆเลยมาสุกบปได้มาโดนเลยโรรศัพท์คือกันบพามันลองยืนขึ้นบ้่ <laughs> งด้ี่ลงโทรศัพท์แบบนี้คือหลีเนี่ยมันมีห่อเดียวกันสิน่ไหมคห่อเดียวกันคือซับเลยโดยมีอย่างเชื่อผมคือโทรศัพท์ก็คือ ยังแต่คนนะคนนี่บ็คือหลายอยาะอีกแล้ว,วอ,อ,อ่ะตกกบกูยีไปแล้วอืมอ่ะนอนเดี๋ยวรออันนั้นซุปก,ก่อนเดีย๋ยวไปเดี๋ยวเอามาลอ้อบึงส่วนนี้ขันเงินส่วนนี้เงินก็ทั้งแม่เป็นกำลังก็อย่างคนลาะคนอยไปเอามาล้อบึงส่วนนี้กัน

มัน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 บวเบื้อเนาะยั่เคยกินยังไ่เคยกินนี่สดงจบบเบื้อนใครนี่เคยกินเสดเบือโอ้ยังอันนีู้นี่พักเคยกินอะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนเด้อเขาู้นี่เคยกินีวันนี้ผู้นี่บเคยกินโอ้เซบเซบ Salavan bọn quýt tin hết bọn lắm hay quýt bọn tai bàn lắm hay quá sạch bọn kịp tai bàn chọc bọn tai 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 กินตาเอาไม่เลยจิกินเลยตาินเดียวแคกับปุกอันเดียวกินเลยครับกินเลยกินยำๆเนาะแก่แล้วแ่แล้ไม่ก็อันกินมันแล้วนะมีแต่แก่ขึ้นมาได้เทอไฟเมนขึ้นเวจับเดะนปะเจ้ดูเกวเจ้าเดอีนนว่าคือเด็ ยันาเดกไดเราั้งเทยเด็กปเด็กกดกิบเด็กดิบิ๊กนนนังมันบูมีตัวนอนตัวยังนะคิดว่าเห็นไปได้กันเขาขายแต่ลานตัวนอนหลายหลต่าข้ามาเขาตมนะแล้วเากินเาจเปิดอดไว้ บริเดณทะเลในปอดเมียนไว้นาะโอ้ก yeah, okay. sort of anyway> ็นอนมันก็นอนมีเท่าเห็นเห็นคนขายตลาดนะจะห้ามแม่ห้ามมาต้มกันนะมาต้มอะไอย่างนี้มา้กินน้ำเบื่อเลยจะมันมากินเมนูเฮ็ดเหรออ๋อสิบบะเบื่อบ่ตายแล้วฮะเบื่อเบื่อเฮ็ดเขาด้วยอ่นแหละเซน้ำอยู่นี่แหละเฮ้อเซน้ำ เขาพังเอาเวียนให้เาจะพังขานี่เลยเวียนได้ขากันคอนี่เห็นเบื่อเห็ดเลยกินตำมุ่งแซมิอากินแล้วไม่หันตำมุงมาหุ้งเหรอเป็นตำแล้วเหรอก็เลยว่าก็เลยว่าตำหุงกินเออลูกสบายสบายสบา้กินเออนีแกเนนะกเซ็นเผ็ดกินตำหุ กำมะทูจำมะทูมะทูาทูมะอันเช้าวันมะทั่วมะทูฮะฮงมะทูเราเาเราเามกทั่วเราเาเราไปเอาฮงเชียวมาฮุงมาฮมงที่ไหน่มทั่วอะไรกินเนี่ยแต่ว่าะทูเนาะเออไปขายอยู่บ้านแถาตลาดคนนี้เนาะ

มาไล่เถอะบุบุเห็นใจจัดเถอะมาแต่ไทยมันชาวพีมีแต่ผู้ชุ่มชบมีแต่ตั้มจากคนเออหลานสาเลยคุนกพ้งมาเป็นนลังเส้น สูงกูหมู่ะมันเป็นเี่ยบ้ามันก็คือเป็นการยาว์วยยานทาัอือหลายคนนี่ก็ม่วนเนาะม้วนม่วนตุ๊กบาทคเออพัเรากระใสน้ันคนไปเลยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดผู้สาวเดี๋ยวมันนีให้เห็นในผู้สาวดีกว่สาวอย่า้ฟ สาวไทยแลนด์นัไไมม่นเองไปทีไหน,นมาเลยหดังไฟนึ่งข้าวเรานี่ง้ไปได้ในแซ่บเนาะเนาะแซ่บเฮ็ดมาเอยเฮ็ดมาองเนี่ติดกระดุมากเลยก็ เออเอันเอ็นเฮเดเลยเออเ็ดเฮ็ดอะหรือวะเออโอ้เจ้าของมึงสีมือเล็เฮ็ดอันอันเด้งปาซิ่ล่ซิ่ปลาขาปลาชงเฮ็ดได้กินือไปได้กินมือต้องกินเลยนะอตนน้อยแทนกิน จะเอดิฉันจับนะครบท่านันตั้งใส่ขัดบวข้าวตใหญ่คกบธรรมดาเซ็นหูเค็มเพีงเนาะเค็มเ <c oughs> ค็ม <c oughs> <c oughs>

โอ้มาิจี่จาลาจุดทพวกเจ้าจีตัไปฆาปามายดกมาแล้วใสหองอะมาเนะเียวนเียนั่งอไม่มนาไม่ทายตรงๆ่ตงันู่เอานเจ้าบอกเดยว่าทาไปรมมาได้มันจะเือยมาขนนันลบอกแน่ล

เราเอามาลนน่งลงขับใส่ขัใส่แบก่นกัน่ใ่ับใจขับใจเปลี่ยนใหกินเมฆก่อนยนเ่าอยู่ใส่ไงี่เราไปเปลี่ยนอะโบมทไม่ไปป่น่ะวะหมห้งเหม้ปมาแล้วปมาแล้วโอ้เ คิดว่าสิไปปีนสิขึ้นไปปีนเนหรอเนาะปุตตนมะฮู้มันมันมันบอร์ยูสูมันบอร์สูงสะ <c ười> ออนะซ้ะการต้นการถีดยาว่าได้ตน้นการถีนมันสูงโคตรเกกับเดบอนอันนี้คือบรรยากาศอยู่บ้านน่าดีพนะี่น้องบรรยากาศดี้ยช่วงแรกอากาศบรรยากาศเฮ้ยอีทีพี่นะ้อง เออเด้เด้ครับใจขับใจแบงสบายเบื Next ่ออเื่อแต่มาคั่วใะเไหเนาคนในาเปล่ยนบอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบื่อเดี๋ยวนี้มาใส่กันเดี๋ยวตินเน่เดี๋ยวเดี๋ยสิตามน

네 อี้อะไรมาภมาตลางหายแลต้องลอยนี่ไปส่แล้ว้องพลอย

なっ。

นะแตงมีมีคมให้ไนโทรซับตลอดแม่สุกสิจ้าเอาไ้ให้สุดทุกโทรศัพท์เพื่อนอะไรแต่สุขเอาไปไว้อาทิตย์นี้พอดีเลยเนาะ ให้สาวเสอตำให้กินเนสน้มาซุกนี่มาก้วคนตลอดมาเกอวแบบนี้แหละอ่ะซีมึงมาดนิซีมเลยอ่ะหัวซีมิชิลนะไอซกซีมเลยไอซุกโมโหเราวียบเสียบซีมนไอซุกซีมเลยเมือไอุกใส่คืออะไร มีอะนีมีปลาแดกกระชาหลายมีเกลือเข้มหน่อยเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลใช่มัปลาแดกกระชายลายปลาแดกเน่ เปลือกขึ้นาเห็นก็นจะใส่เหมือนคนใส่แต่แต่เด็กเนาะ เชข้มเข้มเข้มพ่เข้มพ่ยไปรดกหลายพใส่ชุมเลยไปเอาแม่น้องคอยนี่แหละใส่ประเดกใส่เครื่องเทศนเลยะัวยอกมืโทษเพื่นบมเข้มเามโทษเพื่นไปท้างใเดือนหนึ่งินอนนี้เห็นแก่ยงรักษาอยู่ไนี่ันแก่ทำไมพี่ชมไปไม่ครับ แม่บ้นไปหลายนี่กินเมื่อเมื่อดืนนี้บักไปหลายคนเ้ียมาพเอมาเหอาแลวอาเมเหองกาแฟออกผู้หนึ่งนี่เป็นเท่าไหร้งสองคนผู้เดียวเลยเหรบเห็นยืจยากมากสองคนเดียวไอ้ซุกน

ี่เลยนราขึ้นทีละเด็กามเอย่ามาตานขึ้มเลยไม่เด้ขึ้นนะเาเามีจิตอีเขาะไรนะอืมมาดูอืมอืมอืมเอาเอา่กเอาพีีีแล้วท่านลุงว่าีว่าี

แม่แม่ต้มอะไรกืู่ดเลย